ี่น้องเจอดีกว่าเมืองไทยเจะในคณะเอากว่าช่วแม่นี่อันปอมอําไล่ดีถูกญาติกคอกาเหลวขาออกสังวาพี่น้องเขาเจาดีกว่าเมืองไทยสีอํามีข้อมูลเติมทนเหมือนหนังอันเขามักมันไว้นั่นไหนพี่น้องเขาเขาดีถูกส่งมากขึ้นเมืองมันกาเหลวขาออกข้อมูลอันขาดีนัดก่อนในกออําใจว่าเขาดีเจ็ดกูก่อขาน้มังเจอก่อดีถูกญาติเจริญขนาดเนาะพ้องเขาเจรอยู่นั่นข้อมูลอําเต็มทนไหนพี่น้องเขาเขาดีไรบอกมากขึ้นเมืองมันกาเหลียวเนือขาออกกานํลวาเขาดีเจ็ดไม่เป็น ก้นหนุ่มค่ะเนาะหนึ่งก็เขาได้เจ็ดฮอตเดปุกินค่ะสองไวเฮอร์มินอันกว่าอันมากสามเป็นชูแมนนี่ค่ะอ่ฮอตเดปรกิน ok อันว่านั่นเป็นดีอยู่อันเข้าขาดดีกว่ารื้อเซาค่ะเนาะเหมือนหนังห้องลือ้อเซาจะไน้คะ่ะอกสังจะว่าเข้าเขากว่าตั้งรับสีเลี้ยงเป็น ปีวีค่ะเนาะเปราว่าจังหนไหนเข้าขาเขาอ่าไรเอากว่าวีสาสทำเดินเซตีขขากว่าสิบสี่วันไหนเข้าขาเขาตีไรมีไว้ฮอตเดบูกินตีอันเข้าขาตีกว่าหรือเศร้าสังเจว่าเข้ากว่าจัง้นไหนเข้ากว่านวันตีเคลื่อนปีนองเพิื่อนก้นหูจักจะในอ่าไรค่ะตีไรเป็นฮอดเดออันนิ้วกดขาออกกนั้นแล่พองเขาแจนันไหนเขาดีอ่าใจว่าดีด้วยจังหนก้ยตีอยู่จังนเข้าใส่กว่าอันป้อมอ่าไรค่ะนะย้อนว่าเขาตีโทวฟงจูด้วยตีอยู่อันเข้าใส่นั่นขาออกกนั้นแลสังเจว่า ไกกว่าอันปอมในข่าวติส่งเฮาขาบอกมาขึ้นเมืองมันกําเหนีวจังไหนค่ะอ๋อไม้2ได้ก็ติเป็นไวยเฮื้มมินอันกว่าอันมาค่ะเนาะไวเฮมมินได้ก็เฮาขาติไลซื้ออันกว่าอันมากําหนจังไค่ะติไลนี้ติเฮมินกําหนะนะอันนก็สังเจอว่าเฮาขาติกว่าเอนเดตตื้นติไลซื้ออันกว่าอันมากําหนวพะออกวยกสังเจอว่าเฮาขาติกว่าเฮ็ดกันเอากว่าดังวีซ่า3เด้อในเด ตีอันไว้เฮอร์มินนั่นเขาเห็ดกับปรกินอะไรอยู่ค่ะอ๋อกล้วยกาตีอําไลป็นอันป้อมเดี๋ยวไลปินอันแจดค่ะนะปรกินนั่นก็ก้นหูจักอันตีอันยำกว่าค่ะน้อเขาตีซื้อกว่าปรกินจังนั่นไลปันเงินอยู่หมอกสามหมื่นได้ค่ะอ๋อหมายซ้ำได้ก่อนดีเบนโชว์แมนนี่ค่ะอ๋อโชว์แมนนี่อันว่านั่นห้องเขาขาดตีเขาเบิ้งเปิ้ลนั่น เข้าวเดวลิมีเงินสีขาวกว่าจังไหน่อาออกตีของเฮอร์ม,มินฝั่งมึงมันก็เขาเตีย้ยย้อนด้วยโชว์มันนี้ค่ะนะโชว์มันนี้แนเข้าขาดเดียวลปิปลากว่าดีเอสุดเงินไทยสองหมื่นเงินมันก็เศร้าเสียนค่ะนะเพอร์ว่า ป้ากาดั้งดอลลานี่ก็ดีเอสุดในหาปักดอลลาคาออกอันไดนเขาค่าเอากว่าเงินเมืองมันกันนี้อําไรคณะดีไลปินเงินไทยอํานั้นก็เงินดอหลาจึงหนคาออกก่อนนั้นเลยสังไวยพีน้องเขาเขาดีกว่าเมืองไทยไนเขาค่าดีไลเรียกเงินกว่าตั้งในกําเหนียวคาออกที่ในๆเดีมีก้นถามว่าเงินนั่นใส่กว่าในปับเยี่ยเงินใสกว่าในกัดจังในจ่องไรในคะเนาะอันไดนก็อําไรดีแลเอากว่าตัวเงินค่าออกย้อนว่า ฝั่งเมืองมันกอดียอนด้วยพอเข้าขาเขากว่าในเมืองไทยกอดีฝั่งเมืองไทยเขากอดียันด้วยทางกำหนึ่งจึงเนขาออกกอนนั้นและช่วงนี้เนเอากว่าอันพร้อมจะในอําเบลลาค่ะนะอันเนเป็นอันพิษปักเปิงแห้งหนาแลเดทถูกญาต่ำตุกขอกลายกำเลีอยวขาออกตีอันละกอดั้งเนื้อในคนะอันกวนติดเขาดั้งวิสาซําเดินเสียตีอันกว่าเหตุการณ์เนี่ยกอดิกระโอวิสาจะในคณะอันนั้นได้เข้าขาเอาดีอยู่เอ่อกวนหูจะเข้าปี้นองเข้าได้ก่อเข้าเสียใสกว่าอะไรอยู่คนะ กวยกาวาที่แน่ๆป่าะว่าเขาอับแดดแห้งก็เข้าขาดีเขาไรเมืองไทยสังเจอว่าเขาดีเจ็ดแก้มแห้งหนาได้เข้าขาเขาจังดีอําเขาเมืองไทยไรขาออกกอนนั้นแหละสังเจอว่ากว่าตั้งเฮอร์มินค่ะเนาะมันก็ดีมีคักตอนจังไหนขาออกพี่น้องเจออันตีกว่าเมืองไทยกว่าดังคือรมินจะแน่ไหนภายทางแห้งกว่าคอมมุนสามอันในค่ะนะกำน้ำได้เขาได้ทำสามอันใน้ขาออก ข้องเข้าโดนเหลวซ้ำในเงินก่อหายหยาบค่ะเนาะสังเกตว่าฝั่งไทยนั่นจะทัดขวาม,มูลเท้าอ่ำเต็มโทนสียหายเข้าปอกมากขึ้นเมืองมันไหนอันไหนเงื่อนเข้ากอตีซุ่มข้ย้ำกอตีซุ่มใจเข้ากอตีอันดีค่ะเนาะพี่น้องมังเจอไหนอ่ำปองปีนแรงเงินเหไลกูหิมเงินจะาหนสีอันกว่าเหตุการณ์ก็มีค่ะเนาะอันไหนก่อไข่หายหังแหนกว่าเต็มเต็มทนทนค่ะอ่ะห,หออขอขอลังเหอพี่น้องเข่าวดีไรหูหันเจ้าหน้าก็แค่นโดนสืบเป็นเพยียงสิ่งกามคายินจุ้มค่ะอ่ะไม่สงขา